ที่สโมสรกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามค่ายสมเด็จพระสุริโยไทยพลตรีณรงค์ตันติสิทธิพรผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้าเดินทางพบปะเยี่ยมให้กำลังใจทหารใหม่ผลัดที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มาประจำการณสังกัดกองพลทหารราบที่สิบห้าโดยมีทหารใหม่จำนวนสี่หน่วยฝึก ทั้งนี้มีการบรรยายให้ความรู้ในด้านสิทธิพื้นฐานของทหารใหม่ตามระเบียบของกองทัพบกและหากมีเหตุจำเป็นหน่วยจะอำนวยความสะดวกให้มีสิทธิร้องเรียนเมื่อถูกปฏิบัติไม่เป็นธรรมและได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายซึ่งทุกคนต้องได้รับการปฏิบัติด้วยความเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ห้ามการกลั่นแกล้งหรือใช้ความรุนแรงโดยเด็ดขาดกองทัพบกให้ความสำคัญกับทั้งหน้าที่และสิทธิของทหารใหม่ทุกนายเพราะทหารทุกนายคือกำลังสำคัญของชาติ ในการนี้ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้าได้เน้นย้ำให้หน่วยฝึกดำเนินการฝึกตามหลักสูตรอย่างเคร่งครัดโดยคำนึงถึงความปลอดภัยความมีระเบียบวินัยและความเป็นอยู่ของทหารใหม่ให้ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมทั้งด้านร่างกายและจิตใจเพื่อให้ทหารใหม่ทุกนายสามารถปรับตัวเข้าสู่ชีวิตทหารได้อย่างมั่นใจและภาคภูมิใจการพบปะกับทหารใหม่ในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความห่วงใยของผู้บังคับบัญชาที่มีต่อกำลังพลทุกระดับและเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ฝึกและทหารใหม่ในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นเข้มแข็งและภาคภูมิใจในเกียรติขององค์การเป็นทหารแห่งชาติพลตรีณรงค์ตันติสิทธิพรผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้ากล่าวว่าพวกเราทุกคนที่ก้าวเข้าสู่รั้วกองทัพบกในวันนี้คือผู้ที่มีเกียรติและความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเพราะการเป็นทหารคือการเสียสละเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนขอให้ทุกนายภาคภูมิใจในเครื่องแบบที่สวมใส่เพราะเครื่องแบบนี้ไม่ได้เป็นเพียงผ้าแต่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญความมีระเบียบวินัยและความจงรักภักดีต่อประเทศชาติการฝึกในช่วงแรกอาจจะเหน็ดเหนื่อยหรือยากลำบากแต่ขอให้เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่ผู้ฝึกถ่ายทอดให้นั้นคือพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้พวกท่านเติบโตเป็นทหารที่เข้มแข็งมีความอดทนและสามารถรับใช้ประเทศชาติได้อย่างภาคภูมิขอให้ทุกคนช่วยกันตั้งใจฝึกศึกษาเรียนรู้ปรับตัวให้ได้กับชีวิตทหารมีความสามัคคีและเคารพผู้บังคับบัญชาเพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้พวกท่านประสบความสำเร็จตลอดระยะเวลาการเป็นทหารกองประจำการขอให้จำไว้ว่ากองทัพบกคือครอบครัวใหม่ของทุกคนผู้บังคับบัญชาทุกระดับพร้อมดูแลและให้คำแนะนำขอให้มีกำลังใจมีความมุ่งมั่นและก้าวเดินต่อไปด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นลูกผู้ชายแห่งกองทัพบก ในส่วนด้านของผู้ฝึกทหารใหม่และครูฝึกทหารใหม่นั้นกำลังพลต้องตระหนักและคิดไว้เสมอว่าน้องๆที่เข้ามาเป็นพลทหารกองประจำการเข้ามาอยู่ในบ้านของเราเปรียบเสมือนเป็นน้องคนเล็กเรามีหน้าที่ดูแลบ่มเพาะและปลูกฝังให้มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบในความเป็นทหารหลุดเปลี่ยนทัศนคติที่ดีให้เกิดขึ้นในจิตใจของน้องๆเปลี่ยนความคิดจากการเป็นพลเรือนให้มีจิตใจเป็นทหารอย่างเต็มภาคภูมิรักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สำหรับวิธีการฝึกนั้นจะต้องอยู่บนพื้นฐานบนความถูกต้องเป็นไปตามระเบียบการฝึกในส่วนการลงโทษหรือลงทัณฑ์ทำได้เฉพาะเท่าที่จำเป็น กองทัพบกให้ความสำคัญกับการดูแลทหารใหม่ทุกนาย ทั้งด้านสภาพร่างกายจิตใจและสิทธิประโยชน์ต่างๆ เพื่อให้ทหารใหม่ปรับตัวได้อย่างมั่นใจ และพร้อมรับการฝึกอย่างมีคุณภาพ ภายใต้การดูแลของครูฝึกผู้มีประสบการณ์และความเข้าใจในวิถีชีวิตของทหาร การเข้ามาเป็นทหารกองประจำการไม่เพียงแต่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสแห่งการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ได้ฝึกความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ความอดทน และความเสียสละเพื่อเตรียมก้าวสู่การเป็นชายชาติทหารที่สมบูรณ์ ทั้งนี้ได้พบปะพูดคุยกับทหารใหม่ เพื่อสร้างความคุ้นเคยและคลายความกังวลใจ โดยเน้นย้ำว่ากองทัพจะดูแลทหารใหม่ทุกนายดุจญาติมิตรซึ่งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบห้า และได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลเอาใจใส่ทหารใหม่ทุกนาย ตามนโยบายของพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกผู้บัญชาการทหารบกเพื่อปูพื้นฐานการเป็นกำลังพลกองทัพบก ที่สามารถปฏิบัติภารกิจทางทหารและภารกิจช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยยึดถือแนวทางตามระเบียบและหลักสูตรปฏิบัติการฝึกทหารใหม่ได้ถูกต้อง สอดรับกับนโยบายการฝึกให้เกิดความเรียบร้อย สร้างทัศนคติปรับเปลี่ยนความคิดให้ทันสมัย สร้างคนให้มีวินัยสร้างความมั่นคงให้กับประเทศชาติ โดยปราศจากเงื่อนไขเกิดความสูญเสียบาดเจ็บ และเกิดความภาคภูมิใจแก่น้องๆทหารตลอดจนครอบครัว กองพลทหารราบที่ สิบห้า มุ่งมั่นฝึกฝนทหารใหม่ให้เป็นทหารต้นแบบ และเป็นที่พึ่งของประชาชนพร้อมดูแลคุณภาพชีวิตอย่างเหมาะสม ตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบกที่เน้นย้ำให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น ลงมาดูแลการฝึกและสมาชิกใหม่อย่างใกล้ชิด เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน
คนทหาร โอกาสที่เลือกได้